สวัสดีครับผมชื่อยุทธนะครับ
สวัสดีค่ะโมเมนะคะ
สวัสดีครับปาล์มนะครับ
สวัสดีค่ะเจนนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อตัวนะครับ
ก่อนที่จะมาเกาหลีนะคะ เราเป็นคนชอบไอดอลแล้วก็ดูซีรีส์เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ดู ดี พี อยู่ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนถึง อี พี สอง เลยค่ะ
ซีรีส์ของเกาหลีที่ชอบก็คือ Descendant of the Sun นะครับ แล้วก็ชอบหนังเรื่อง Train to Busan ครับ
ก็ชอบดูซีรีส์มากๆ ล่าสุดดู The Girly ไป ก็เลยแบบตัดสินใจมาเรียนที่นี่เลยค่ะ
ปกติจะดูหนังและซีรีส์ของเกาหลีผ่านทาง Netflix ครับ
ENHYPEN นะคะ ส่วนมากเราก็จะดูใน YouTube แล้วก็ตอนนี้ ENHYPEN ก็มี Weverse ส่วนมากส่วนใหญ่เป็นหลักก็จะดูใน Weverse นะคะ
ดูผ่าน Netflix ครับผม เพราะว่าเมื่อเราดูผ่าน Netflix เนี่ยจะเป็นการสนับสนุนทรัพย์สินทางปัญญาครับผม เพื่อว่าเป็นกำลังใจให้นักแสดงแล้วก็เป็นการ support นักแสดงทีมงานครับผม แล้วก็เป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายด้วยครับผม ขอบคุณครับ
เพื่อนักแสดงและศิลปินที่เรารัก ผมอยากให้ทุกท่านช่วยกันรณรงค์ดูแพลตฟอร์มอย่างถูกกฎหมายกันนะครับ
ถ้าทุกคนรักลูกๆ แคร์ลูกๆ อย่าลืมดูให้ถูกลิขสิทธิ์นะคะ
อย่าลืมมากดที่ปุ่มสีเหลืองเพื่อเข้าร่วมนะครับ
อย่าลืมมาเข้าร่วมแคมเปญกันเยอะๆนะคะ ดูคอนเทนต์ที่ถูกใจแบบถูกลิขสิทธิ์เพื่อสนับสนุนทรัพย์สินทางปัญญา